สวัสดีครับผมทนายวีรยุทธครับวันนี้ทนายก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินระหว่างสามีภรรยาที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสจะต้องแบ่งที่ดินและบ้านตามส่วนเท่ากันใช่หรือไม่นะครับและถ้าเกิดอีกฝ่ายหนึ่งช่วยออกเงินน้อยกว่าแต่อีกฝ่ายหนึ่งผ่อนชำระธนาคารด้วยเงินเดือนเพียงฝ่ายเดียวฝ่ายไหนจะได้ที่ดินและแบ่งส่วนทรัพย์สิน ในสามีภรรยาไม่จดทะเบียนสมรสกันอย่างไรนะครับ ก็ในเรื่องนี้นะครับก็เป็นไปตามคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 4656/2567 ตัดสินไว้เมื่อปีพ.ศ. 2567 นะครับโดยโจทก์เป็นสามีจำเลยเป็นภรรยานะครับ จำเลยเนี่ยประกอบอาชีพเป็นทันตแพทย์นะครับก็คือหมอฟันนะครับโจทก์ฟ้องขอให้จำเลยแบ่งที่ดินและบ้านจำนวน4แปลงนะครับโดยโจทก์อ้างว่าขอแบ่งคนละครึ่งนะครับแบ่งไม่ได้ให้นำออกขายทอดตลาดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดตกลงกันไม่ได้อีกให้จำเลยชดใช้เงินแก่โจทก์จำนวน5ล้านบาทนะครับ ศาลต้นเนี่ยพิพากษายกฟ้องนะครับก็คือเห็นว่าโจทก์ซึ่งเป็นสามีเนี่ยนำสืบไม่ได้นะครับว่าได้มีการช่วยเหลือออกเงินนะครับจำเลยในฐานะภรรยาในการซื้อทรัพย์สินที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส เป็นจำนวนเท่าไหร่ศาลต้นเลยยกฟ้องนะครับแต่ก่อนเราต้องพูดก่อนนะครับว่าทรัพย์สินของสามีภรรยาที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะฮะ เราต้องใช้หลักกฎหมายในมาตรา 1357 ถูกต้องไหมครับในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์บอกว่าอะไรครับบอกว่าทรัพย์สินระหว่างเจ้าของรวมนะครับให้สันนิษฐานนะครับว่ามีส่วนเท่ากันนะครับเมื่อมีส่วนเท่ากันเนี่ยนะครับกฎหมายนี้มันเป็นข้อสันนิษฐานฉะนั้นจะต้องนำสืบหักล้างนะครับว่าได้มีการออกเงินชำระไปเท่าไหร่ศาลก็จะให้ตามจำนวนนั้นเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับทีนี้ มันจะต่างกับเรื่องของทรัพย์สินสามีภรรยาไม่ได้จดทะเบียนสมรสถูกต้องไหมครับเพราะถ้าเป็นสินสมรสเนี่ยต้องแบ่งเท่ากันตามมาตรา 1532 1535 นะครับทีนี้เรามาเล่าเรื่องกันต่อครับในคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 4656/67 นี้นะครับ โดยโจทก์เป็นสามีฟ้องแบ่งที่ดินจากชื่อจำเลย4แปลงนะครับรักเมียมากก็เลยเอา ที่และเงินทั้งหมดเนี่ยไปใส่ชื่อจำเลยโจทก์นะครับก็นำสืบในชั้นพิจารณาของศาลนะครับประเด็นที่1นะครับ เมื่อประมาณปีพ.ศ. 2546 ถึงพ.ศ. 2547 โจทก์และจำเลยนะครับอยู่กินกันฉันสามีภรรยาไม่ได้จดทะเบียนสมรสต่างฝ่ายต่างช่วยเหลืออุปการะเลี้ยงดูซึ่งกันและกันตลอดมาเปิดกิจการร้านสะดวกซื้อที่ชั้นหนึ่งแต่ปิดกิจการลงเพราะขาดทุนและโจทก์นะครับทำสัญญาเช่าซื้อรถยนต์ยี่ห้อนิสสันโจทก์ทำสัญญาค้ำประกันเมื่อผ่อนเสร็จแล้วโอนเป็นชื่อของภรรยาซึ่งเป็นจำเลยนะครับแล้วก็มีโจทก์เนี่ยยังมีการขออนุญาต ก่อปลูกสร้างอาคารหอพักต่อเทศบาลนะครับแล้วก็ใช้เงินลงทุนของโจทก์นะครับแล้วก็มีการตกลงว่าจะย้ายไปอยู่เชียงใหม่ด้วยกันโดยจะขายบ้านนะครับแล้วโจทก์เป็นคนจ่ายค่ามัดจำเพื่อทำสัญญาซื้อขายบ้านและปรับปรุงบ้านใหม่ทั้งหมดแล้วใส่ชื่อจำเลยถือกรรมสิทธิ์นะครับไม่มีชื่อโจทก์ในโฉนดที่ดินนะครับจำเลยรับราชการนะครับเหตุที่ต้องใส่ชื่อจำเลยเนื่องจากจำเลยเป็นหมอฟันรับราชการนะครับมีฐานะสามารถกู้ยืมเงินกับสหกรณ์ได้นะครับ ส่วนจำเลยนำสืบนะครับว่า ตามเอกสารสื่อสัมพันธ์ลักษณ์ระหว่างโจทก์และจำเลยนะครับจำเลยอ้างว่านะฮะจำเลยเนี่ยซื้อที่ดินโฉนด4แปลงพร้อมบ้านเนี่ยของตนเองด้วยเงินของตัวเองโดยกู้ยืมเงินจากสหกรณ์ออ่างนะครับแล้วก็หักจากธนาคารแล้วก็ ผ่อนชำระด้วยบัญชีของจำเลยเองโจทก์ไม่ได้มีการผ่อนชำระร่วมด้วยนะครับ แต่จำเลยนะครับได้มีการยอมรับนะครับในชั้นพนักงานสอบสวนนะครับว่า ตนเองนั้นได้รับเงินโอนจากโจทก์จำนวน 300,000 บาทเป็นค่าที่โจทก์นั้นช่วยเหลือในการที่ไปผ่อนชำระ ที่จำเลยไปกู้ยืมเงินกับธนาคารกอไก่นะครับเพื่อซื้อบ้านและที่ดินนะครับ ศาลฎีกาวินิจฉัยนะครับว่าพฤติการที่จำเลยนั้นไว้วางใจโจทก์ในฐานะสามีที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสเป็นผู้ดำเนินการแทนในเรื่องของการปรับปรุงอาคารทั้ง4แปลงนะครับและบ้านที่มีการพักอาศัยนะครับและยังให้โจทก์ซึ่งเป็นสามีไปติดต่อเพื่อขอสาธารณูปโภคเช่นน้ำไฟฟ้านะครับแสดงให้เห็นว่าจำเลยนั้นนะครับเป็นหมอฟันแต่ให้โจทก์นะซึ่งเป็นสามีช่วยเหลืออุปการะเลี้ยงดูโดยอะไรครับ โดยให้เป็นผู้ดำเนินการแทนทั้งหมดโดยใส่ชื่อจำเลยเป็นเจ้าของที่ดินและบ้านทั้ง4แปลงจริงนะครับเมื่อตามกฎหมายแล้วนะครับ จำเลยมีหน้าที่ต้องพิสูจน์ว่าอะไรครับพิสูจน์ว่า สินสมรสไม่ใช่ทรัพย์สินระหว่างสามีภรรยาที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส มันไม่ได้มีส่วนเท่ากัน จำเลยต้องพิสูจน์ให้ได้ 100% ว่านะฮะทรัพย์สินตรงนี้นะครับแม้ซื้อมาระหว่างอยู่กินกันไม่ได้จดทะเบียนสมรส ตัวจำเลยซึ่งเป็นหมอฟันนะครับก็จะมีสิทธิ์ทั้งหมดไม่ใช่โจทก์แต่จำเลยนะครับสืบไม่ได้นะครับว่า ตัวเองซื้อมาทั้งหมดโดยโจทก์ยอมรับกับโจทก์ในชั้นพิจารณาตอบคำถามค้านทนายโจทก์นะครับว่า ตนเองนั้นให้ หรือรับนะครับรับเงินจำนวน 300,000 บาทจากโจทก์มาผ่อนชำระและให้โจทก์เป็นผู้ดำเนินการขอใบอนุญาตปลูกสร้างอาคารและนะครับรับว่านะครับเป็นผู้กู้ยืมเงินนะครับโดยช่วยเหลือซึ่งกันและกันกับโจทก์ในระหว่างเป็นสามีภรรยานะครับ กรณีดังกล่าวนะครับศาลฎีกาวินิจฉัยว่าข้อเท็จจริงดังกล่าวนั้นมีเหตุผลและน้ำหนักน่าเชื่อมากกว่านะครับ พยานหลักฐานของโจทก์มีน้ำหนักและน่าเชื่อมากกว่าพยานหลักฐานของจำเลยนะครับจำเลยจึงต้องเป็นฝ่ายแพ้คดีนะครับข้อเท็จจริงในคดีนี้เนี่ยโจทก์ฟ้องขอให้แบ่งทรัพย์สินระหว่างสามีภรรยาที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะครับโดยจำเลยมีชื่อเป็นเจ้าของทั้งหมดนะครับพอไม่ได้จดทะเบียนสมรสกฎหมายสันนิษฐานว่ามีส่วนเท่ากันเมื่อมีส่วนเท่ากันจำเลยอยากได้ทั้งหมดเพียงคนเดียวจำเลยต้องนำสืบนะครับว่าโจทก์ไม่ได้มีส่วนออกและไม่ได้มีส่วนช่วยเหลือแต่จำเลยยอมรับในชั้นศาลนะครับว่าโจทก์นั้นเป็นผู้ดำเนินการแทนจำเลยทุกเรื่องและนะครับยังยอมรับว่ามีการนำเงินจำนวน 300,000 บาทไปช่วยผ่อนชำระที่เป็นหนี้กับธนาคารอีกนะครับศาลฎีกาจึงให้แบ่งที่ดินพิพาททั้ง4แปลงคนละส่วนเท่ากันตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1357 นะครับโดยให้หักเงินที่ต้องชำระกับสถาบันการเงินจำนวน 5,500,000 บาทก่อนนะครับก็คือในคดีนี้เนี่ยนะครับทรัพย์สินมันยังมีหนี้ถูกต้องไหมครับแม้จะไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะครับศาลฎีกาก็มองแล้วนะครับว่าถ้าเกิดขายที่ทั้ง4แปลงนะครับจะต้องเอาไปหักหนี้กับธนาคาร 5,500,000 บาทก่อนนะครับเหลือเท่าไหร่นะครับให้ประมูลกันระหว่างนะครับโจทก์และจำเลยโดยให้จำเลยเป็นฝ่ายนำขายก่อนเพราะทรัพย์สินเป็นชื่อของจำเลยนะครับถ้าเกิดจำเลยนำขายไม่ได้หรือประมูลไม่ได้จึงให้โจทก์เป็นผู้ประมูลนะครับถ้าพูดผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับเพราะผมอ่านแบบนี้นะครับแล้วก็ศาลฎีกานะครับก็บอกว่า ถ้าเกิดนะครับตกลงกันไม่ได้อีกนะครับก็ให้เอาไปขายทอดตลาดแบ่งส่วนกันคนละครึ่งประมาณนี้นะครับก็ได้สาระความรู้กันพอสมควรเลยทีเดียวนะครับเกี่ยวกับทรัพย์สินของสามีภรรยาที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสจะมีการตกลงและแบ่งกันอย่างไรก็เป็นแบ่งกันอย่างนี้นี่เองนะครับที่ทนายบอกนะครับก็คืออันดับแรกกฎหมายในมาตรา 1357 นะฮะให้สันนิษฐานว่า เจ้าของรวมนั้นมีส่วนเท่ากันนะครับเมื่อมีส่วนเท่ากันนะครับถ้าเกิดนำสืบหักล้างไม่ได้นะครับศาลจะให้แบ่งเท่ากัน จำเลยในคดีนี้นำสืบหักล้างไม่ได้จึงให้แบ่งเท่ากัน แต่เมื่อปีพ.ศ. 2566 คือก่อนหน้านี้นะครับมีคำพิพากษาศาลฎีกาเรื่องหนึ่งนะครับตัดสินนะครับว่าการที่ ภรรยาเป็นแม่บ้านนะครับหรือสามีเป็นพ่อบ้านนะครับอีกฝ่ายหนึ่งซื้อทรัพย์สินฝ่ายเดียวประกอบอาชีพฝ่ายเดียวแล้วอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ออกเงินด้วยแม้จะอยู่กินกันแต่ไม่ได้ออกเงินด้วยทรัพย์สินนั้นเป็นคนที่ทำมาหาได้ฝ่ายเดียวย่อมแยกจากกันจึงแบ่งกรรมสิทธิ์รวมแบบคนละครึ่งไม่ได้นะครับแต่ฎีกาเรื่องนี้นะครับที่ทนายพูดปี 67เนี่ยนะครับ ตัวโจทก์ซึ่งเป็นสามีนะครับ ช่วยออกเงินนะครับให้กับจำเลยในการผ่อนชำระหนี้กับธนาคารจำนวน 300,000 บาทและเป็นผู้ดำเนินการซื้อหาที่นะครับแล้วก็ยื่นขอใบอนุญาตต่อเทศบาลเป็นผู้ดำเนินการในเอกสารแทนทุกเรื่องทั้งยังซื้อรถไปใส่ชื่อจำเลยเป็นคนค้ำประกันนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับศาลฎีกาจึงมองว่าลักษณะแบบนี้แหละเป็นลักษณะที่ช่วยเหลือกันฉันสามีภรรยาแม้จะไม่ได้ออกคนละครึ่งไม่ได้มองที่ตัวเงินแต่มองที่ภาระหน้าที่ที่สามีนั้นได้มีการทำเราจะสังเกตอย่างหนึ่งที่ชัดเจนในฎีกาเรื่องนี้นะครับก็คือตัวสามีนั้นไม่ได้ออกเงินคนละครึ่งแต่ได้ช่วยเหลือซึ่งศาลมองว่ามันคนละครึ่งนะครับอันนี้ต้องดูไว้นะครับเพราะมันเป็นข้อแตกต่างนะครับปรึกษาปัญหาข้อกฎหมายกับทนายวีรยุทธฟรีเบื้องต้นหรือปรึกษาแบบมีค่าปรึกษาโทรศัพท์หรือส่งข้อความในไลน์กันได้นะครับและถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ทนายวีรยุทธก็ขอให้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์กันด้วยครับสวัสดีครับขอบพระคุณมากครับ